สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เกิดอาการหิวนะคะ หาหน่อไม้ก่อนนะคะทุกคน นี่อุปกรณ์ก็มีบันไดนะคะ แล้วก็ไม้สอยนะคะ จัดไปนะคะทุกคน เนื่องจากว่าหน่อไม้ก็มีตัวที่สูงก็มี ตัวต่ำก็มีนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะซอยๆ ลงมานะคะ หน่อไม้ก็มีกอเดียวนี่ค่ะ หลังบ้าน กอเดียวพอกินเลยค่ะทุกคน ไม้กิมซุงแนะนำนะคะทุกคน ปลูกไว้หลังบ้าน กอเดียวพอกินเลยค่ะ ใครมีที่ นี่สอยลงมาแล้ว เราก็เก็บมาค่ะทุกคน นะ เก็บมารวมกัน นี่ เราถ่ายให้ดูตัวที่เราหักไปแล้วนะคะ นี่ หักไปแล้วพวกนี้นะ นี่ รอยหัก รอยหักทุกคน นี่คือมาเก็บบันไดแล้วเห็นเพิ่ม ก็เลยเอาอีก เอาอีกนะคะ แต่ว่าก็เหลือไว้อยู่ เหลือไว้อยู่ครึ่งหนึ่ง เอาครึ่งหนึ่งค่ะ เอาพอกินตอนนี้ก่อนนะคะทุกคน นี่กำหนึ่งค่ะทุกคน เอาแป๊บเดียวทุกคน ไม่ถึง 5 นาทีได้กำเท่านี้เลยนะคะ แต่ไม่รีรอนะคะทุกคน แกะนะคะ เนื่องจากตอนนี้หิวจนตาลายนะทุกคน นี่ค่ะ แกะได้แล้ว อันนี้คือสองคนช่วยกันนะคะทุกคน เราไม่รีรอนะคะทุกคน ทำการทุบเลยค่ะ ทุบทีละเยอะๆ เลยนะคะทุกคน และนี่ก็ช่วยกันทำนะคะ สองคน คนหนึ่งก็ตำข้าวเบือนะคะทุกคน ใส่ใบผงชูรสนะคะ เราก็ไม่รีรอ คนนั้นตำข้าวเบือ เราก็ตั้งหม้อรอเลยนะคะทุกคน เพื่อให้มันรวดเร็วนะคะ ใช้เตาแก๊สเลยนะคะ เตาไฟไม่น่าจะได้กินเร็วนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เห็ดหาได้เมื่อเช้านะคะ เขาบอกว่ากินได้ แล้วก็จัดไปเลย อันนี้หาเมื่อวานนะคะ เห็ดอันนี้ เหี่ยวก็ช่างมัน เดี๋ยวใส่หม้อก็เดี๋ยวมันฟื้นขึ้นมาเอง และนี่ก็คือเนื้อปลาช่อนนะคะทุกคน และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ถ้าไม่มีปลาช่อนก็ต้องปลาดุกนะคะทุกคน สิ่งนี้ อันนี้คือผักใส่ตอนท้ายนะคะ คือชะอมแล้วก็ผักสะแงะนะคะทุกคน นี่ผักสะแงะ ชอบอร่อยนะคะทุกคน ถ้าใส่หมกหน่อไม้นี่แนะนำเลยนะ ผักสะแงะเนี่ย ไม่ได้ปลูกนะคะ อันนี้คือซื้อมานะคะทุกคน นี่ ซื้อมาหลายวันแล้วนะคะทุกคน ว่าจะหมกหน่อไม้แต่ไม่ได้หมกนะคะ ก็เลยใส่แกงไปเลย พร้อมกับชะอมเลยค่ะทุกคน แล้วก็นี่ ตั้งหม้อแล้วค่ะทุกคน เดือดแล้ว ใส่ทุกอย่างลงไปแล้ว อันนี้ลืมใส่เห็ดนะคะทุกคน เพิ่งจะใส่เห็ดลงไปนะคะ นี่นะคะ น้ำเขียวข้นนะคะทุกคน แล้วก็ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะคะ คืออร่อยแล้วนะคะ ชิมดูแล้ว นี่ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ไม่รู้ว่าหิวหรือว่าฟลุกนะคะทุกคน <laughs> คืออร่อยแล้ว อันนี้ค่ะ ตักใส่จานเรียบร้อยนะคะ รับประทานเลยค่ะทุกคน จัดซัด จัดซัดไปซัดไปเลยค่ะทุกคน นี่เขี่ยไปเขี่ยมาหาตอนปลานะคะ เละหมดเลยค่ะตอนปลา อันนี้คนนี้ก็ทานได้นะคะ แกงหอยกับแกงหน่อไม้เผ็ดแค่ไหนก็ทานได้นะคะ ถ้าเป็นอย่างอื่นนี้ทานไม่ได้นะคะ แต่แกงหอยแกงหน่อไม้เป็นกรณียกเว้นนะคะทุกคน